สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของอดีตนางเอก พิธีกร ที่มากความสามารถมากที่สุดอีกคนหนึ่ง ของวงการบันเทิงไทยในอดีต อย่างอาจารย์กรรณิกาธรรมเกษร ซึ่งอาจารย์กรรณิกามีผลงานมากมาย ทั้งงานแสดงละคร พิธีกร งานทางด้านการเมือง เรียกได้ว่ามีฝีมือรอบด้าน เก่งรอบทิศ สำหรับประวัติชื่อกรรณิกาธรรมเกษรเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง มีชื่อเล่นว่าแอ้ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เกิดที่กรุงเทพ คุณพ่อคุณแม่รับราชการทั้งคู่ เรียนจบชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนเบญจมราชาลัย จบชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนทเวศวิทยาลัย จบระดับปริญญาแผนกวิชาภาษาศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังจากนี้ก็ไม่มีข้อมูลว่าอาจารย์กรรณิกาไปเรียนต่อเพิ่มเติมหรือไม่ สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของอาจารย์กรรณิกา เริ่มต้นตั้งแต่ยังเด็ก ตอนนั้นอาจารย์อายุเพียง สิบ ขวบเท่านั้นเอง ก็ได้เริ่มหัดเรียนรำไทยกับครูสัมพันธ์ พันมณี ที่ช่องสี่บางขุนพรหม จากนั้นอีก สอง ปีก็มีโอกาสได้รำออกทีวี จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นอายุเธอเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ก็มีโอกาสได้แสดงละครให้กับทางช่องสี่ ก็คือเรื่องนันทาเทวี และก็เรื่องแม่หญิง หลังจากนั้นเป็นต้นมา อาจารย์กรรณิกาก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องในบทของนางเอก ซึ่งก็จะมีประมาณ ยี่สิบ เรื่อง อย่างเช่นเรื่องผู้ชนะสิบทิศ เรื่องทัดดาบุษยา เรื่องคุ้มผาคำ สำหรับผลงานการแสดงละครเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องจิตไม่ว่าง สำหรับงานด้านการเป็นผู้ประกาศ เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ได้เริ่มงานเป็นผู้ประกาศสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหม ซึ่งในตอนนั้นก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ จากนั้นอีกหนึ่งปีหลังจากที่เรียนจบ ก็ได้มาเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ และผู้ประกาศข่าวไทยทีวีสีช่องสาม ซึ่งอาจารย์กรรณิกาก็อยู่ที่ช่องสามหลายปี ต่อมาก็ได้ร่วมงานกับดรสมเกียรติอ่อนวิมลที่บริษัทแปซิฟิกอินเตอร์คอมมูนิเคชั่นจำกัด และเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง เก้า อสมท อาจารย์กรรณิกามีเอกลักษณ์ในการอ่านข่าว ก็คือเมื่อกล่าวจบการรายงานข่าว เธอจะแสดงภาษามือสำหรับผู้พิการทางหู ซึ่งทำให้ได้รับรางวัลเพื่อคนพิการจากสมาคมโสตศอนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังเปิดบริษัทพาสอนโปรดักชั่นจำกัด และบริษัทฟินิกอินเตอร์เนชั่นแนลแอดเวอร์ไทซิ่งจำกัด ซึ่งอาจารย์กรรณิกาก็ได้ทำหน้าที่พิธีกรอีกหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีวาทีทางช่อง ห้า หรือรายการโต้คารมมัธยมศึกษา ซึ่งทั้งสองรายการโด่งดังเป็นอย่างมาก และก็ดำเนินรายการมานานหลายปี สร้างนักพูดที่มีชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่าตอนนั้นเป็นยุคทองของอาจารย์กรรณิกาเลยก็ว่าได้ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยประสบกับวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ภาคธุรกิจและบริษัทหลายแห่งล้มระเนระนาดอย่างไม่ทันตั้งตัว บริษัทของอาจารย์กรรณิกาก็โดนไปด้วย จนต้องหยุดกิจการและมีหนี้สินท่วมตัวกว่า สี่สิบ ล้านบาท ทำให้ขาดสภาพคล่องในการชำระหนี้ จึงทำให้อาจารย์โดนหมายศาลที่ส่งถึงไม่เว้นแต่ละวัน ครั้งนั้นเธอตัดสินใจขายทรัพย์สมบัติของตัวเอง เพื่อเอาไปใช้หนี้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอใช้หนี้อยู่ดี ต่อมาอาจารย์ก็ถูกลูกศิษย์ที่ไว้ใจหักหลัง แอบอ้างชื่อบริษัทของอาจารย์ไปรับงานเอง โดยที่อาจารย์ไม่รู้เรื่อง อาจารย์กรรณิกาจึงตัดสินใจหันหลังให้กับวงการ จากนั้นอาจารย์กรรณิกาก็ลงเล่นการเมือง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้อาจารย์กรรณิกาก็ยังมีปัญหาของสุขภาพจากโรคเนื้องอกที่กระดูกสันหลัง จนต้องเข้ารับการรักษาตัวนานนับปี ถึงแม้ว่าทุกวันนี้อาการจะดีขึ้นมาก แต่ก็ต้องรับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิด อาจารย์กรรณิกาผ่านเรื่องราว ผ่านปัญหาต่างๆมาได้ สำหรับชีวิตปัจจุบันในวัย เจ็ดสิบแปด ปีของอาจารย์กรรณิกาก็มีความสุขดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ซึ่งอาจารย์ก็ได้จัดรายการทางช่องออนไลน์ต่างๆ ตามแต่เวลา พอมีเวลาว่างก็จะไปทำบุญกับเพื่อนๆ ชีวิตก็มีความสุขอยู่กับลูกๆหลานๆ